ไอ้หนุ่มเจ้ากตัญญูครับขวัญใจของท่าน
ทัดแป้งแต่งตัวหวีหัวเตรียมเล่นลิเก
ขอเสียงปรบมือให้สุดที่รักเอกลาภครับน้องโน่
ดูหาเล มาชมลิเกแสดง ลิเกอย่างผมผู้ชมไม่ต้องระแวงบทรักบทไหน เล่นได้ไม่ต้องชี้แจงเวลาแสดงแข็งแกร่งออกหน้า เวที แต่ชีวิตจริง ผมเกี่ยวผู้หญิงไม่เป็น ลำบากยากเข็นไม่เห็นเหมือนหน้าเวที หาแฟนแสนยากคนรักผมไม่เคยมี ขาดคู่เคียงมอนต้องนอนทอดถอนหรือดี ลิเกคนนี้ ยังไม่มีคู่ครอง จะมีสาวใดสาวไหนเห็นใจลิเก ไม่รวยไม่เก๋ สงสารลิเกเถิดน้อง จะรักไม่คลายมอบกายเธอครอบครอง จะขอสัญญาน้ำตาไม่ให้ไหล นองจะพัดให้น้องรับรองลิเกคู่กัน อย่าไปเชื่อใครเขาพูดใส่ร้ายหน้าดู ลิเกเจ้าชู้มีคู่เป็นร้อยเป็นพัน ถ้าจริงดังว่า ผมคงไม่มารำพัน จะมีบ้างไหม สาวใดที่ใจ ตรงกัน จะมอบรางวัลรักมัน เป็นแฟนลิเก ขอบคุณพี่สาวนะครับขอบคุณพี่หญิงมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณรางวัลและช่อดอกไม้ช่อใหญ่ที่มอบให้กับสุดที่รักครับอเนกลาภ
ขอบคุณพี่จริงๆนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณแรงใจและแรงเชียร์ครับ ขอบคุณความเมตตาที่มีให้
ขออนุญาตนะครับ อย่าไปเชื่อใครเขาพูดใส่ร้ายหน้าดู ลิเกเจ้าชู้ มีคู่เป็นร้อยเป็นพัน ถ้าจริงดังว่า ผมคงไม่มา ลำพัง จะมีบ้างไหม สาวได้ที่ใจ ตรงกัน จะมอบรางวัลรักมัน เป็นแฟนลิเก
รอยยิ้มหวานๆครับจากพระเอกสุดที่รัก เอนกลาภมอบให้เป็นของขวัญ ขอบคุณเสียงปรบมือครับ วันนี้รับบทบาทเป็นเจ้าแดง
ขอน้อมมโน สีโลเพศ ขึ้น เหนือเก ตรากลมขอบคุณทุกท่าน ที่นั่งชม ท่านทำให้ผม อบอุ่น จะไปแสดงที่ไหน ท่านเป็นแรงใจ มากล้น จะใกล้จะไกล ท่านก็ไม่บ่นล้วนแล้วแต่คนเคยคุ้น ผมขอเพียง ตำแหน่งเป็นนักแสดงของท่าน ไม่ว่างานวัดหรืองานบ้านก็ได้ทุกท่านช่วยลุ้น มาชมลิเก ยุคใหม่ ทุกท่านคงไม่ ดูหมิ่น ช่วยอนุรักษ์ สารศิลป์ อย่าปล่อยให้สิ้นสาบสูญ ท่านชอบชม นิยมใคร เต็มห้องหัวใจหรือยัง เหลือที่ไว้ให้ ผมบ้าง อย่าปล่อยให้นั่งเป็นหุ่น ขอเอาความซื่อใช้ชื่อเป็นหลัก เป็นสุดที่รัก ของคุณ
ขอใช้ความซื่อเอาชื่อเป็นหลักเป็นสุดที่รักของคุณครับ นี่คือเสียงของผู้นำทีมงาน สุดที่รักอเนกลาภ
ขอขอบพระคุณมากมากเลยนะครับคุณแม่ที่เดินทางมาจากดำเนินนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะ ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับ ขอบคุณครับขอบพระคุณมากเลยครับ คุณแม่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ก่อนอื่นนะครับ อ่ะขอบคุณครับขอบคุณแม่ขอบคุณครับ ในงานวัดไร่ขิงวันนี้นะครับขอบคุณคุณแม่ใบเตยด้วยนะครับไม่รู้ว่ามาดูลูกชายหรือเปล่า เดินทางกลับมาจากเมืองนอกเลย ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เจนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับโนขอกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับชาว จังหวัดนครปฐมแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่มาจากหลายๆสถานที่นะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กับลูกชายคนนี้นะครับ ลูกก็ขอบุญบารมีนะครับของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสารทิศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษา วัดไร่ขิงแห่งนี้ คุ้มครองให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านพร้อมทั้งครอบครัวนะครับ แคล้วคลาด จากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง มีความสุขอย่าเจ็บอย่าจนทุกๆท่านนะครับขอฝากทีมงานสองเทพบุตรที่รักไว้ในอ้อมใจของทุกๆท่านด้วยนะครับ ห้าสี่สามสองเข้าเรื่อง วันนี้เป็นวันที่พ่อเสือดงจะเดินทางกลับมาบ้าน หน้าที่ของนายแดนก็คือต้องทำกับข้าวกับปลาไว้ให้พ่อ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ต้องทำกับข้าวกับปลาไว้ให้พ่อถ้าพ่อกลับมาแล้ว ไม่มีข้าวปลาอาหารกินไอแดนอาจจะยุ่งเอา ขอบคุณมากครับขอบพระคุณครับ
เขามีหน้าที่ต้องทำอาหารเพื่อให้พ่อเสือดงนั้นกินหลังจากการปล้นกลับมา
ได้เลยนะเนี่ย
แสดงเขารู้ตลอดเวลาว่าเขาเป็นคน อยู่ในดงเสือ